สวัสดีช่วงสายๆจักหน่อยครับผม ก็มาเก็บหอยเชอรี่เด้อ นี่ โอ้ เชอรี่ หอยเชอรี่ พุ้นน่ะ หน่วยใหญ่ๆ เอฟๆ เลย หลายเติบแล้ว ช่วงนี้น้ำขึ้นครับผม น้ำขึ้น น้ำเขื่อนมานี่ โอ้ เบิ่งพี่น้อง <coughs> หน่วยใหญ่ดีครับ นี่ครับ ก็อยู่กันเป็นคู่ๆ ครับ หอยยังมีคู่ แต่เฮาเด้ <laughs> คู่อยู่ไส พะนาวา โอ้ย ก็ได้หลายเติบแล้วครับ ส่ำนี้ก็พอกินแล้ว ไปตำใส่บักหุ่งซื่อๆ ครับ พออยู่พอกินครับ เอา ถ้าเบิ่งตำบักหุ่งมานี่ ครับ ช่วงนี้น้ำขึ้นจักหน่อย น้ำเขื่อนมา ในหนองบัวก็บ่ค่อยมี บงมันกินหมด ตายเบิดครับ เป็นแหล่งน้ำที่อุดมสมบูรณ์เติบอยู่ครับ ครับ นกน้ำก็หลายเติบอยู่ ช่วงนี้ปลากะลีปลากะมน มีหม่องกินหลายเนาะ หน้าฝน เอา ติดตามกันครับพี่น้อง